Happy นะคะ สนุกดี
มันสนุกเพราะว่าแบบ
ประสบการณ์ใหม่ด้วย
เรามีเพื่อน แล้วมันก็แบบสนุกพอแบบมาเจอเพื่อนต่างชาติก็ได้คุยภาษาอังกฤษเป็นการฝึกภาษาไปในตัวหนู
ตอนแรกกลัวมากเพราะว่ามันไม่รู้จักใครแล้วก็โอเคแหละโอเค
พี่นิต้าล่ะเป็นเป็นไง
ตอนแรกกลัวแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้ก็สนุกดีค่ะ
ตอนนี้หนาว เออกิจกรรมในโรงเรียนทำหลายอย่างแบบ clay modeling ทำแบบ black design
ชอบอันไหนบ้าง
ชอบชอบ clay modeling มันมันมันแบบมันสนุกแล้วก็เวลาที่ clay มันเข้าไปในเรือนเนี่ยพอมันแห้งใช่ไหม <laughs> เราก็ใช้อะไรแค่ออกมาแล้วมัน satisfy ดี
พี่นิต้าล่ะชอบอะไรบ้างคะ
เออชอบหลายอย่างเลยค่ะ มันสนุกแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
มันคือ park ที่หนูไปมาเมื่อวานเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นสวนสาธารณะแล้วแบบมันมีที่เล่นแบบสุดเหวี่ยง
ใช่สนุกมาก เดินไปแล้วก็วิวที่เดินไปก็สวย เพราะว่ามันก็สวยใช่
ใช่ อันนี้ที่สุดของหนูแล้ว จริง
เออไปสวนสนุก excursion day แล้วก็ทำ sports
ทุกอย่างที่เขาพูด
ค่ะ ชอบลอนดอนค่ะ
ชอบอะไรในลอนดอนเอ่ย
บิ๊กเบนกับ British Museum I don't like Big Ben
เหมือนกันเลยค่ะ
I don't like Big
ชอบเช็คซิงตันมากที่สุด
ๆ ใช่
มัน
เพราะว่าแบบหนูแบบ
สวนสนุกแล้วมันแบบได้เล่น เขาปล่อยทั้งวันก็คือมีเวลาแล้วก็ได้เครื่องเล่นก็สนุกดี
ชอบที่สวนสนุกมากเลย เพราะว่าที่ไปไปเล่น ride ของที่อยากเล่นไปได้กับเพื่อนกับใครก็ได้ครับ
ได้ครับ มาจากน่าจะมอลโดวาแล้วก็อิตาลีครับ
สองคนมาจากเทอร์กี้หนึ่งคนมาจากฝรั่งเศสแล้วสองคนมาจากอิตาลี
โอ้เยอะมาก มีมี Turkey มี
สเปน
มีกรีซโอ้
อิตาลีโครเอเชีย เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามาจากหลายประเทศแล้วก็มันมีโอกาสได้ทำความรู้จักกัน
ใช่
อยากมากับแบบเจนพี่ๆ เพราะว่าเขาแบบใจดีมาก
อยากกลับมาค่ะ เพราะว่าแบบว่ามันแบบประสบการณ์แล้วก็แบบ มันช่วยการฝึกภาษาเราทุกวัน มันสนุกด้วยได้ภาษาด้วยได้เพื่อนใหม่ด้วย ก็เลยแบบชอบค่ะ
อยากครับ และอยากมากับเจนโดยเฉพาะด้วยครับ
อยากครับ แต่เกณฑ์อย่างเดียว แค่เกณฑ์อย่างเดียว เพราะเกณฑ์สนุกกว่า
แป๊บนึงนะเจนหรือเจน
เจนค่ะ
เจนเหรอ
จ้าค่ะ
อ้าว
ก็ลองมา summer camp ด้วยกันไหมมันได้
เคยมาแล้วสนุก
ห ได้อะไรหลายอย่างมากเลย
อยากให้มาเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ
มาลองดูเผื่อเจอเพื่อนใหม่แบบชาวต่างชาติด้วย How dare you
ขอบคุณค่ะ